ฝูงปลวกพี่น้องคะ รดน้ำอยู่ดีๆนะคะเนี่ย รดน้ำผักอยู่ดีๆนะคะ โอ้โห เนี่ยมันมากินอะไรคะเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าปลวกนะคะ เยอะมาก อืม กินอะไรเนาะเดินสายโอ้โห เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวตามไปดู ตามไปดูมันนะคะ เส้นทางของปลวก โอ้โห โอ้ย พี่น้องคะ ปลวกเป็นยุ่มๆอยู่ค่ะ เป็นฝูงๆจัก ซีเมนจักร้อยล้านโต นับไม่ได้นะคะประเมินไม่ได้เยอะมาก โอ้อันนี้บ่ไปใส่เลย มีหนวดนะคะปลวกมีหนวด อืม มากินเพื่อนมากินในนั่นนี่ค่ะ กินซากใบไม้ นะคะ โอ้เข้าไปในแปลงผักแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย โอ้ยปลวกเข้าไปในแปลงผัก โอ้ เยอะมากเยอะมาก เอามาทอดเลยเนาะพี่น้องเนาะคือสิแซ่บเนาะ ลองทอดลองเบิ่งบ่ อยู่นี่ยังเป็นฝูงพี่น้องเอ้ย เอาไปทอดคือสิตุบตับตุบตับตุบตับอยู่เนาะ ปุ้ยหลายกระดอ ไปกินเฮือนไผก็หมดพี่น้องเอ้ย สงสัยเพื่อนมากินอันนี้พี่น้องนี่ นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเสียออกให้เบิ่งเด้อ สิมีหลายบ่โอ้ยเป็นฝูงเลยอยู่นี่ <laughs> โอ้ โอ้ย ทางบ้านพี่น้องหลายแบบนี้อยู่บ่คะ โอ้ยเห็นอันใดกำจัดอันใดเนาะอันนี้นี่ หลายโพดพี่น้องเอ้ย เป็นฝูงเป็นฝูง กำจัดแนวใดพี่น้องค่ะกำจัดแนวใดคอมเมนต์มาบอกเลยเด้อจ้าจากช่องกินอยู่ดีชราภาพค่ะ หลายโพสต์อันนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอยากรู้วิธีกำจัดปลวกหน่อยค่ะ เห็นอะไรคะมันหลายโพด